ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับ สายๆวันนี้อากาศไม่หนาวเท่าไหร่ครับ เตรียมลิฟต์ขึ้นอ้อยครับ ขนาด 2.3 เมตรครับ พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าทางอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาครับ ลูกค้านัดรับวันนี้ครับ ตอนนี้ก็น่าจะกำลังเดินทางมาครับผม ตัวนี้ตัวละ 10,000 บาทครับ ลูกค้ามีเครื่องอยู่แล้วครับผมก็ ประหยัด ค่าเครื่องลงไปครับผม ลูกค้าจะเอาไปใส่กับรถอีแตนครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามาครับ ก็เทสระบบ ให้กับลูกค้าดูครับ ลูกค้าเอาเครื่องมาด้วยครับผม ในกรณีที่ลูกค้ามีเครื่องครับ ผมก็จะมีอุปกรณ์ เตรียมไว้ให้ครบครับ พอมาถึงก็ เอาเครื่องใส่ครับ ก็ทำงานได้เลยครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรชาวไร่อ้อยท่านไหนครับ ที่มองหาเครื่องทุ่นแรง ในฤดูกาลนี้ครับผม เพื่อแก้ปัญหาแรงงานขาดแคลนแรงงานหายากครับ ดีกว่าแบกแน่นอนครับผมกับลิฟต์ขึ้นอ้อยครับ ตัวนี้ตัวละ 10,000 บาทครับ ไม่รวมเครื่องไม่รวมค่าจัดส่งครับ สนใจยังไงครับทักมาสอบถามได้เลยครับผม 0846234615 ครับ นิวการันตีว่าดีกว่าแบกครับ